หุ่งบักกอผัก <coughs> ไปไสบ่ได้ <coughs> สงกรานต์ไปไสบ่ได้มีแต่เชื้อโรค ไลฟ์สดผักให้หมู่เบิ่งก่อน ผักบุ้งงามคักบ่พุ่นน่ะ ผัก ใบพะอีตูได้น่ะนะใบนางรักได้น่ะ ยังงามเลย มีทุกผัก สวนสวนผสมผสาน อยู่แบบพอเพียงมีทุกอย่าง นี่ผักชีลาว นี่ผักชีลาวนี่ ผักชีจีนผักหอมกุ้ง ไล่สดให้หมูเบิ่งโอ้ยใบพะอีตูมันงามคัก นี่หอม โอ้มี มีอยู่เครือสองเครือ มีอยู่สองต้น ถั่วฝักยาว ไล่สดให้หมูเบิ่งก่อน ไล่สด ข้างบ้าน อยู่สวนข้างบ้าน โอ้ยคือนาทีหนึ่งไว้เดี๋ยวนี้เว้ย สวนข้างบ้าน นี่พริกนี่พริก ยอมนี่มีพริก อืมปวดนะพริกงามคักบ่พริก โอ้ยเดี๋ยวบักฮุงบักกอนี่นะ อย่างสวยงามเลยถนนหน้าบ้านนะ ไล่สดจริงๆนะเนี่ย <coughs> ไล่สดให้หมู่เบิงสงกรานต์ไปไสบ่ได้ค่ายากเชื้อโรค ข้างบ้านจริงๆไม่ใช่เล่นๆนะนี่นะโน่นนะข้างบ้านจริงๆนะ เดี๋ยวจะหาว่าโกหก ของกินข้างบ้าน เป็นนะพริกยังหลกเลยพริก มีมะเขือต้นหนึ่งเก็บทั้งปีทั้งชาติต้นน้อยกำลังขึ้นอีก ต้นน้อยกำลังขึ้น ปลาขวยใหญ่พรฝาก โอเค สองนาที